ฉันชอบบรรยากาศร้านเขามากเลยอะ คือบรรยากาศร้านเขาดีมากเธอ ดีจริง แต่งตัวไม่เข้ากับบรรยากาศมาก ตอนนี้มาอยู่ที่ Guzzo Steak นะคะ ชั้นห้า <laughs> ลืมชั้น ชั้นห้านะคะ Siam Square One นะจ๊ะ สั่งอาหารไปแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง นะคะ มาสิ่งที่ฉันสั่งไปอย่างแรก ตอนเห็นชื่อเมนูอะ ไม่สนใจอย่างอื่นเลย พอเห็นตอนแรกคือเขามีเมนูเครื่องดื่มมาอยู่เพราะที่นี่ใช้ระบบสแกน คิว อาร์ ในการสั่งเมนูนะคะ เอ่อ พอเห็นชื่อปั๊บเอาเลย สั่งสามสิบบาท ไมโลโรงเรียน เออ มันคือไมโลโรงเรียนจริงด้วยอ่ะ ฉันฉันเชื่อว่าเจ้าของร้านหรือคนคิดเมนูต้องเป็นคนรุ่นเดียวกับฉัน เขาเราจะรู้จักไมโลโรงเรียนเป็นอย่างดี <laughs> มันต้องมันต้องรสนี้เท่านั้น ชอบมาก หวานหวานนะคะ มันคือมันจะหวานนะ มันจะหวานแบบ แล้วมันจะมีแอบแอบติดรสไมโลเล็กๆอ่ะเข้าใจปะ เหมือนใส่ไมโลเยอะๆอ่ะ แล้วก็แบบใส่นมข้นเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยเลยอ่ะ นี่คือรสที่ถูกต้อง <laughs> มาเร็วของที่ดิฉันสั่งไปนะคะ เป็นคอมโบนะคะ จานนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็น เอ่อ บาร์บี สเต็ก หมูซอสบาร์บีคิวกับสเต็กไก่เทริยากิ อันนี้น่าจะเป็นหมูนี่เป็นไก่ ค่ะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นหอมทอดนะคะ วิ มีเสิร์ฟให้ด้วย สวยเชียว มาชิมกันดีกว่า ขออนุญาตเริ่มจาก สลัดก่อน คือน้ำน้ำสลัดมีความเป็น Thousand Island ดูจากลักษณะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เป็นรสชาติเป็นยังไง แต่มันมีมันมีความสีเป็น Thousand Island อืม มันมันไม่เหมือนสลัดปกติอะค่ะคุณผู้ชม มันปกติมันก็เป็นแบบนี้ตรงนี้มันจะมีความแบบ อมหวานอมเปรี้ยวนิดๆอร่อยดีอะ ฉันชอบมาก มีขนมปังมาให้ด้วยขออนุญาตใช้มือนะคะ ขนมปังเย็นไปหน่อย แต่โอเคนะ รสชาติใช้ได้เลย ตามมาด้วย ของทอดนะคะ ซึ่งจะยังไม่จิ้มอะไรนะ ขอลองกินเปล่าๆ โอเคกรอบดีนะคะ ถ้าได้ยินเสียงนะ มาตัวสเต็กบ้าง เริ่มจากสเต็กหมู อืมเธอ ตายแล้ว ขออนุญาตนะคะดิฉันเลือก สเต็กหมูไปเป็นสันคอนะ <laughs> ความมันในระดับ เดี๋ยวตัดตรงเนื้อให้ชิมหนึ่งมาชิมเลยนะ อืม ซอสอร่อยมาก ซอสดีนะ เป็นบาร์บีคิวอร่อยมากเลย อมหวานนิดๆแล้วก็ไก่เทริยากิค่ะ อืม ดีจังเลย อร่อยมาก ซอสเทริยากิดีนะ ชอบ รวมๆอร่อยเลยแหละอร่อยมากด้วย นี่คงเป็นสเต็กอีกหนึ่งร้านที่ดิฉันชอบนะคะ อ่ะ ใครอยากมาทานนะคะมาได้นะคะ Guzzo Steak นะคะ อยู่ชั้นห้านะคะ Siam Square One นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตแล้วค่ะ ขออนุญาตไป ปลื้มปิ่มกับอาหารก่อนนะคะ Enjoy ก่อนนะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ